สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ครอบครัวเศร้าเตรียมรับศพนักร้องดัง เผยปอดติดเชื้อรุนแรงก่อนดับสลด จากกรณีเบสวี พัชรยากร นักร้องชื่อดังและผู้ประกาศข่าวเสียชีวิตอย่างสงบด้วยโรคปอดติดเชื้อในวัย 37 ปี สร้างความเศร้าโศกเสียใจให้กับแฟนคลับและผู้ที่รู้จักเป็นอย่างมาก รวมถึงชรัส เฟื่องอารมณ์ หนึ่งในผู้ที่ร่วมงานกับเบส วรี ได้แสดงความเสียใจผ่านเฟซบุ๊กด้วย ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุด 19 กุมภาพันธ์ 2565 ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศที่วัดโบสถ์ย่านซื่อ ตำบลย่านซื่อ อำเภอเมือง จังหวัดอ่างทอง ทางครอบครัวของเบสวี พัชรยากร ได้จัดสถานที่ไว้อย่างเรียบร้อย โดยมีการนำรูปภาพของเบสวีในอิริยาบถต่างๆ มาวางไว้ในงาน บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้า นอกจากมีครอบครัวและคนสนิทของเบสแล้ว เหล่าบรรดาแฟนคลับก็เริ่มเดินทางมาร่วมไว้อาลัยด้วย ซึ่งจะจัดพิธีรดน้ำศพในเวลา 15 นาฬิกา 30 นาทีของวันนี้ จากการสอบถามคุณป้าช่อฟ้า ม่วงมณี คุณป้าของเบสกล่าวว่า เบสเข้ารักษาตัวด้วยโรคปอดติดเชื้อที่โรงพยาบาลในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีอาการปอดติดเชื้ออย่างรุนแรง คุณหมอพยายามให้ยาฆ่าเชื้อ แต่ร่างกายของเบสไม่รับ จนกระทั่งเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา อยู่ดีๆ ร่างกายของเบสก็เกิดน็อกลงกะทันหัน คุณหมอไม่สามารถช่วยเหลือได้ทันจึงเสียชีวิต สร้างความเศร้าโศกเสียใจให้กับญาติๆ เป็นอย่างมาก โดยทางญาติกำหนดตั้งบำเพ็ญกุศลศพที่วัดโบสถ์ย่านซื่อ โดยจัดพิธีรดน้ำศพในวันนี้เวลา 15 นาฬิกา 30 นาที สวดอภิธรรมศพ 3 คืนตั้งแต่วันที่ 19 ถึง 21 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 19 นาฬิกา และฌาปนกิจศพวันที่ 22 กุมภาพันธ์นี้เวลา 16 นาฬิกา ทางครอบครัวกราบเรียนเชิญเพื่อนๆ พี่น้องกัลยาณมิตรที่รักของเบสทุกท่านมา ณ ที่นี้ด้วย สำหรับเบสเป็นนักร้องที่มีผลงานเพลงมากมายหลายอัลบั้ม รวมถึงเพลงประกอบละครหลายเรื่องที่โด่งดัง อาทิซีรีส์พี่ชาย My Bromance ทั้งออกอัลบั้มคู่ศิลปินรุ่นใหญ่อย่างชรัส เฟื่องอารมณ์อีกด้วย ปกติพักอาศัยอยู่ที่จังหวัดอ่างทอง เปิดร้านอาหารเล็กๆ ชื่อร้านโวโล อยู่ที่ตำบลศาลาแดง อำเภอเมืองอ่างทอง อย่างไรทางทีมงานขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของเบสวีด้วยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด ขอบคุณครับ